เดี๋ยววันนี้จะมาซิทอัพที่ทะเลนะ100 ครั้ง แบบ เอาหัวลงหน่อยนะ หาดนี้มันจะลาดลงหน่อย หาดนี้มันจะลาดลงหน่อย ก็เดี๋ยวหัวมันก็จะทิ่มลงไป นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย นี่ลองนี้ เดี๋ยวเรียบๆหน่อย100 ครั้งนะ ทำได้ง่ายๆนะทำได้ทุกที่นะ นี่100 ครั้งนะ มาเลยมาดูกันเลย ใส่เด้ นี่100 ครั้ง วันนี้ แน่เดี๋ยวตรงนี้นะเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็น100 ครั้ง100 ครั้ง เลยขึ้นหน่อยจะไม่เห็นวิว เอาละ100 ครั้ง เริ่มเลยนะ อันนี้กบไว้ ไม่เอาเดี๋ยวมัน ขานี่ เริ่มเลยนะ ชัดไม่ชัดต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้100 ครั้งนะ มุมกล้องไม่ได้เลย แป๊บนึง นี่ดีกว่า ที่เดิมดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า นานละ100 ครั้ง ซิทอัพ100 ครั้ง ที่ทะเลนะครับ อันนี้ เริ่ม ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน อ้าวไม่มาวะน้ำ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 8 9 40 41 42 43 44 45 46 47 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 1 62 3 4 5 6 7 8 9 70 71 72 73 74 75 6 7 8 9 80 81 4 5 6 7 8 9 5 90 91 92 93 94 95 96 97 100. โอ้100 ครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ มาซิทอัพ ที่ ทะเลนะครับเนี่ย ล้างตัวด้วยเลย ล้างตัวด้านล่าง ออกกำลังกายทำได้ง่ายๆนะครับทำได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้ามีใจที่จะทำนะครับ สามารถทำได้ทุกที่ครับ เนี่ยครับ โอ้โห สุดๆเลยครับบรรยากาศ ดีมากๆเลย ลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับ นี่ เริ่มมาแล้วครับ Sixpack วันละ100ครับผม ทำแค่วันละ100นะ เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมีนะครับ เริ่มชัดละ